สวัสดีค่ะ พบกันใน One World ค่ะ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วโลกในรอบสัปดาห์มีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนยังไงบ้าง วันนี้เอามาเล่าให้ฟังกันแบบสบายๆค่ะ ที่สุดโดนัลด์ทรัมป์ก็ comeback จริงๆนะคะ หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ 2024 ไปด้วยคะแนนแบบท่วมท้น กลับเข้าทำเนียบขาวในรอบนี้ทั่วโลกต้องจับตาแล้วล่ะค่ะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อมันจะไปพัวพันกับประเด็นการเมืองสหรัฐได้ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว การตายของกระรอกตัวหนึ่งมันกลายเป็นประเด็นทางการเมืองสหรัฐได้ยังไง ล่าสุดตอนนี้ที่ญี่ปุ่นออกกฎหมายใหม่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการใช้จักรยาน แต่ที่น่าตกใจคือค่าปรับเป็นแสน เพราะฉะนั้นใครกำลังจะไปญี่ปุ่น เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะคะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในวันเวิลด์กับนิปปอน นวนันท์สรุปให้ฟังกันง่ายๆค่ะ ที่สุดแล้วอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีไปด้วยคะแนนแบบ ต้องใช้คำว่าท่วมท้นจริงๆ คือถ้าณวันนี้ที่เราอัดรายการกันเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคว้าคะแนนจากคณะผู้แทนเลือกตั้งไปทั้งหมด 295 เสียงนะคะ ส่วนฝั่งของคามาลาแฮร์ริสได้ไป 226 ถือว่าห่างนะคะ และล่าสุดหลังจากที่เขาได้คะแนนประกาศชัยชนะขึ้นเวทีแถลงเลยค่ะ พร้อมกับครอบครัวนางเมลาเนียก็คือภรรยา แล้วก็ยังมีลูกๆ รวมไปถึงรองประธานาธิบดี J.D. Vance นะคะ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นไปประกาศอย่างแรกเลย เขาบอกนี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของชาวอเมริกัน และที่สำคัญคือมันจะทำให้อเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สมกับสโลแกนที่เขาหาเสียงไว้เลย เขาบอกนี่จะเป็นยุคทองของสหรัฐค่ะ นอกจากนั้นเขาพูดด้วยนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยได้ไว้ชีวิตเขาเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งเหตุผลนั้นก็คือ เขาจะได้กลับมาช่วยประเทศไง จะได้กลับมาทำให้อเมริกาใหญ่ขึ้นกว่าเก่า จำได้ไหมคะว่าตอนที่เขาหาเสียงเนี่ยโอ้ยโดนยิงเฉียดหูไปอ่ะ ถูกลอบสังหาร แต่รอดมาได้บางคนยังบอกโอ้โหหวุดหวิดจริงๆ แล้วไม่ใช่หนเดียวด้วยนะคะ โดนัลด์ทรัมป์ในช่วงระหว่างการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย โดนลอบสังหารไปตั้ง2รอบอ่ะ แล้วก็รอดมาจริงๆ เขาบอกนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่พระเจ้าให้เขารอดมาได้ ไปดูคะแนน Popular Vote หน่อยค่ะ คะแนนที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง มากถึง 72 ล้านกว่าเสียงนะคะ ทรัมป์ได้ไป ในขณะที่ฝั่งของคามาลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครต ได้ไป 67 ล้าน เพราะฉะนั้นถือว่าโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้เนี่ยชนะทั้งคะแนนจากคณะผู้แทนเลือกตั้ง แล้วก็คะแนนจาก Popular Vote ทั้ง 2 คะแนนเลยค่ะ Electoral Vote แล้วก็ Popular Vote คว้าชัยชนะไป ไปดูรัฐ Swing State จริงๆ ลุ้นกันมาตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเริ่มรายงานผล Swing State 7 รัฐสำคัญที่ถือว่าเป็นสมรภูมิสำคัญ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าจะเป็นแฮร์ริส ไล่กันไปไล่กันมา แต่พอสายๆมาคราวนี้มันเริ่มห่าง เริ่มเห็นชัดเจน Swing State ที่สำคัญอย่างเช่น รัฐจอร์เจีย เพนซิลเวเนีย วิสคอนซิน แล้วก็มิชิแกน ไม่น่าเชื่อว่าตกเป็นของทรัมป์นะคะ นี่คือ 4 รัฐที่จริงๆ แล้วเดิมเนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางฝั่งของพรรคเดโมแครตด้วยซ้ำแต่ว่ามารอบนี้เอ้าเปลี่ยนใจกลายเป็นพรรคสีแดงก็คือทางฝั่งของ Republican ตกเป็นของโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ย Swing State ทั้ง 7 เนี่ย พูดง่ายๆคือโดนัลด์ทรัมป์กวาดไปเกือบหมดเลยค่ะ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเอกฉันท์เหมือนกันนะคะว่าชาวสหรัฐนั้นเห็นด้วยกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เห็นด้วยกับนโยบายของฝั่ง Republican แล้วก็อยากได้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาครองตำแหน่งอีกหนึ่งสมัย จำได้ไหมคะ 2016 ประธานาธิบดีคนที่ 45 ก็คือโดนัลด์ทรัมป์หลังจากนั้น 2020 โดนัลด์ทรัมป์ก็พ่ายแพ้ให้กับโจไบเดน และนี่คือการครองตำแหน่งในสมัยที่ 2 ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเว้นวรรคครึ่งกลางไปนะคะ หลายคนบอกว่าแหมนี่ในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลย จะมีการเนรเทศผู้อพยพที่ผิดกฎหมายครั้งใหญ่ โดนัลด์ทรัมป์หาเสียงเอาไว้แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เขาได้เป็นประธานาธิบดี เขาจะทำการเนรเทศผู้อพยพที่ผิดกฎหมาย ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอย่างน้อยๆ 1 ล้านคน ใครที่เข้ามาแบบไม่มีวีซ่าแบบถูกกฎหมาย ใครที่ลักลอบเข้ามาตามชายแดน พวกเนี้ย ตรวจเจอไล่แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้พอไปดูในตัวเลขสถิติที่เขาเก็บเอาไว้ เขาบอกว่ามีจำนวนผู้อพยพที่เข้าอเมริกาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยประมาณสัก 11 ล้าน ทั้งที่ในความเป็นจริงอาจจะมีมากกว่านี้ค่ะ ใดๆก็ตามโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดถึงเรื่องของนโยบายการสร้างกำแพงกั้นผู้อพยพด้วยเม็กซิโกจำได้ไหมคะ นั่นคือสมัยแรกตอน 2016 จะเรากำแพงนี้สร้างต่อให้เสร็จ สานต่อนโยบายนี้ให้เสร็จ กั้นชายแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก เอาให้สำเร็จเลย ทั้งหมดเหล่านี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่า โดนัลด์ทรัมป์คุณอาจจะเจออุปสรรคหลายข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขข้อกฎหมายบ้าง หรือจะเป็นอุปสรรคทางด้านโลจิสติกค่ะ และที่สุดแล้วใช้เงินเยอะ การจะสานต่อเหล่านี้ให้มันเป็นจริงได้เนี่ยมันใช้เงินเยอะค่ะ และอาจจะทำให้ฉุดรั้งเศรษฐกิจของสหรัฐก็เป็นได้ อย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นตามคำแถลงนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือเขาจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้วิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างแรกเลย เรื่องเงินเฟ้อ ยุคไบเดนต้องยอมรับเงินเฟ้อจริงๆนะคะ ข้าวของแพง คนอเมริกันเนี่ยบอกเลยโหแค่ เอาง่ายๆนะ จะหาอพาร์ตเมนต์อยู่จะมีที่อยู่เนี่ยยังไม่มีปัญญาเลยอะทุกอย่างแพงไปหมดเลย โดนัลด์ทรัมป์เขาบอกเลยว่ามาถึงปั๊บเขาจะลดอัตราดอกเบี้ย เขาจะลดค่าพลังงาน เขาจะลด ค่าภาษี ซึ่งอันเนี้ย โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะเป็นการ overhaul นะคะเขาใช้คำนี้เลย เป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี จะไปลดภาษีส่วนใหญ่ก็คือของทางภาคธุรกิจหรือว่าคนร่ำรวย แล้วก็จะมีเรื่องของภาษีบริษัท อันเนี้ยอาจจะลดให้เหลือ 15% ด้วยซ้ำนะคะ อย่างที่ 3 สงครามการค้า อันนี้แหละค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องกับหลายประเทศทั่วโลกรวมไปถึงไทยเราด้วยค่ะ แน่นอนเราทำการค้าการส่งออกกับสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์จะตั้งกำแพงภาษีให้กับประเทศต่างๆ 10% อย่างน้อยนะคะ ประเทศต่างๆ รวมไปถึงไทยเราเนี่ยก็น่าจะโดนอยู่ในอันนี้ละค่ะ 10% แล้วจะตั้งกำแพงภาษีกับจีน 60% ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือไทยเราก็จะขายของให้สหรัฐได้น้อยลง ชาติอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเจอกำแพงภาษี 10% แบบนี้ก็ขายของให้สหรัฐได้น้อยลง มันเหมือนโดมิโนนะคะ ที่สุดแล้วเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันก็จะเงียบๆเหงาๆเนาะ การค้าการลงทุนก็จะซบๆเซาๆ ไทยเราเองเนี่ยจะส่งออกไปประเทศอื่นก็ยากแล้ว เขาเศรษฐกิจมันก็คือสะเทือนกันไปทั้งโลกค่ะ บอกเลยว่านโยบายเรื่องของสงครามการค้าของสหรัฐเนี่ยผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเหมือนสหรัฐเนี่ยจะไม่สนใจโลกภายนอก เอาง่ายๆ เน้นในเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง ไม่สนใจไม่คบค้ากับโลกภายนอก เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะกระทบกับระบบเศรษฐกิจทั้งโลกได้ ข้อที่ 4 สิ่งที่จะเกิดขึ้น โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะตัดพวกข้อบังคับกฎระเบียบต่างๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม คือพูดง่ายๆเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเขาตอนสมัยโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 ในรอบนั้นเนี่ย สหรัฐเป็นชาติแรกนะคะที่ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่เอาด้วยโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่าไม่เชื่อแล้วที่ผ่านมาเขาโจมตีรถยนต์ไฟฟ้ามาตลอดบอกต่อไปนี้แหละเขาจะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ของสหรัฐรถยนต์อเมริกันให้กลับมายิ่งใหญ่ ให้คำมั่นเลยค่ะจากนี้ไปเรื่องพลังงานใช่ไหมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะเจาะเจาะเจาะเขาใช้คำนี้เลยนะคะจะไปเจาะเจาะเจาะขุดน้ำมันในอาร์กติก สหรัฐจะผลิตพลังงานในประเทศได้เอง ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือการยุติสงครามทั้งสองสงครามเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนและอิสราเอลกับปาเลสไตน์ โดยโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณลองไปถอยดูสิสหรัฐเนี่ยใช้งบประมาณมากมายมหาศาลเลยในการไปอุดหนุนยูเครนเพื่อที่จะช่วยเหลือในสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเปิดดีลเดี๋ยวผมจะคุยให้เองแล้วสงครามทั้งสองสงครามจะยุติภายใน 24 ชั่วโมงส่วนสงครามอิสราเอลไม่ต้องพูดถึงเลยสนับสนุนอิสราเอลไม่สนใจทั้งนั้นในโลกนี้จะมีแผนที่ปาเลสไตน์หรือไม่ นี่คือ character ของโดนัลด์ทรัมป์จริงๆนะคะความเป็นสุดโต่งเพราะฉะนั้นเหล่านี้อย่างน้อยๆ 5 ข้อนี่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ตำแหน่งณตอนนี้ผลการเลือกตั้งยังใช้คำว่ายังไม่เป็นทางการนะคะก็จะมีขั้นตอนค่ะจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งในวันที่ 11 ธันวาคมจากนั้นคณะผู้แทนเลือกตั้งในแต่ละรัฐนั่นแหละค่ะก็จะมาลงคะแนนเลือกผู้สมัครในรัฐของตัวเองในวันที่ 17 ธันวาคมหลังจากนั้นก็จะส่งผลคะแนนให้กับประธานวุฒิสภาภายในคริสต์มาสพอดีเลย 25 ธันวาคม สภาคองเกรสจะรับรองผลการเลือกตั้งวันที่ 6 มกราคมปีหน้า และถ้าเอาแบบเป็นทางการที่สุดนั่นก็คือวันที่ 20 มกราคมในปีหน้า โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าสู่พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะเรื่องราวของประเด็นทางการเมืองเนี่ยบางทีมันก็ไปเกี่ยวเนื่องกับหลายๆเรื่องที่เราคาดไม่ถึงเรื่องนี้เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวจริงๆเป็นเรื่องของกระรอกตัวหนึ่งที่มันไปพัวพันกับประเด็นทางการเมืองของสหรัฐได้ จุดเริ่มต้นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาชื่อว่ามาร์คลองโกมาร์คเป็นชายชาวนิวยอร์กนะคะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปช่วยชีวิตลูกกระรอกตัวเล็กๆแม่มันโดนรถชนค่ะแล้วแม่ตายแต่ลูกรอดแต่เจ็บมาร์กก็เอาลูกกระรอกตัวนี้กลับบ้านไปไปช่วยรักษาไปดูแลจนกระทั่งมันหายมันแข็งแรงแล้วก็เลยเอาลูกกระรอกตัวนี้กลับมาปล่อยที่ป่า เช้าวันรุ่งขึ้นกลับบ้านไปมาร์คตื่นเช้าเปิดประตูบ้านออกมาปรากฏ น้องกระรอกตัวที่เอาไปปล่อยป่าค่ะมันวิ่งกลับเข้ามาในบ้านเฉยเลยเขาก็เลยคิดได้ว่าอุ๊ยเขาต้องเลี้ยงต่อแล้วล่ะแบบเนี้ยมันน่าจะต้องถูกตาต้องใจกันแล้วก็เลยเลี้ยงต่อมาแล้วก็ตั้งชื่อให้เจ้ากระรอกตัวนี้ว่าพีนัทพีนัทแบบถั่วลิสงเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้โหคราวนี้พีนัทน่ารักมากเขามี IG ของเขาด้วยนะคะไปดูได้เลยแล้วก็มี TikTok ยอดคน Follow เนี่ยเป็นแสนๆเลย IG นี่มี Follow มากกว่า 600,000 คน พีนัทแสนรู้มากค่ะน่ารักแล้วก็เชื่องอ่ะคือแปลกมากนะคะกระรอกเนี่ยจะวิ่งอยู่ตามตัวเขาไปไหนไปด้วยก็ติดตัวมาร์คอยู่ตลอดเวลาคุณมาร์คก็หลงรักมากถึงขั้นไปสักที่ขาเป็นรูปพีนัทเป็นหน้าของเจ้าพีนัทเอาไว้ที่ขา ปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาอย่างที่บอกนะคะมันผูกพันขึ้นเรื่อยๆแล้วเจ้าพีนัทนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณมาร์คว่าเอ๊ะ หรือว่าฉันควรจะต้องมีหน้าที่ในการสงเคราะห์สัตว์ที่เจ็บป่วยได้ไอเดียแบบนี้ก็เลยย้ายไปอยู่ที่ชนบทของนิวยอร์กแล้วก็เปิดเป็นฟาร์ม ลักษณะเหมือนเป็นสถานสงเคราะห์พวกสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะม้าป่วยหมูป่วยมีหมดนะคะแพะเพอะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนเอาแรคคูนบาดเจ็บเอามาทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านเขา เขาก็เก็บไปเลี้ยงอีกแล้วแล้วก็ตั้งชื่อให้เจ้าแรคคูนนี้ว่าเฟร็ดค่ะ ทั้งพีนัทเฟร็ดและผองเพื่อนอยู่กันมาอย่างสงบเรียบร้อย7 ปี พีนัทเนี่ยเขาเป็นขวัญใจโซเชียลเลยนะคะ ปรากฏว่าอยู่ๆวันหนึ่งค่ะ30 ตุลาคมก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาเคาะถึงประตูบ้านมาร์คเลยบอกคุณมาร์คผมได้รับการร้องเรียนมาหลายรอบแล้วคุณเลี้ยงสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมายแบบนี้ไม่ได้มันมีความเสี่ยงคนร้องเรียนเขาบอกมันมีความเสี่ยงมันอาจจะปล่อยเชื้อพิษสุนัขบ้ามาได้ ค้นบ้านชนิดที่เละเทะไปหมดเลยค่ะแล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จับเจ้าพีนัทกับเฟร็ด2ตัวอุ้มกลับไปด้วย เอากระรอกกับแรคคูนกลับไป เรื่องยังไม่พีคเท่านั้นวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ติดต่อมาบอกว่า พีนัทกับเฟร็ดตายแล้ว ทางเราได้ทำการการุณยฆาตฆ่ามันทั้งสองตัวแล้ว ช็อกเลยไหมคะ ฆ่าเพราะสงสัยว่ามันอาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเปล่ามันไปกัดเจ้าหน้าที่ด้วยตอนที่เขาจับอ่ะก็จำเป็นต้องฆ่าเพื่อเอาไปตรวจเชื้อพิษสุนัขบ้า เท่านั้นแหละค่ะมันกลายเป็นประเด็นใหญ่เลย มี #justice for Peanut เรียกร้องความยุติธรรมให้กับพีนัท กระรอกตัวเดียวอะทำไมถึงขั้นต้องฆ่าขนาดนั้นและคูนตัวเดียวทำไมถึงขั้นต้องฆ่ามัน ข่าวนี้กระจายไปมากมายผู้คนก็ไปรีบถามในกระทรวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนักข่าวไปติดตามทำไมคุณต้องทำแบบนั้น เงียบไม่ได้คำตอบ แต่พอจะมีคำอธิบายออกมาบอกว่าการตรวจเชื้อพิษสุนัขบ้าใน สัตว์ที่เป็นแบบกระรอกเนี่ยต้องใช้ทั้งเซลล์สมอง แล้วก็ใช้ทั้งเซลล์จากร่างกาย ทีนี้เซลล์สมองจะเอาได้ยังไง วิธีเดียวก็คือการฆ่าการการุญยฆาตมัน หลายคนก็ตั้งคำถามอีกค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยก่อนที่คุณจะฆ่ามันอ่ะ คุณแจ้งเขาก่อนไหมอ่ะ คุณแจ้งคุณมาร์กก่อนหรือเปล่าว่าจะทำการการุญยฆาตเจ้าสองตัวนี้ โอ้โห มันกลายเป็นไวรัลเป็นประเด็น แล้วก็มีคนถึงขั้นตั้งกองทุนมาเลยนะคะ สนับสนุนเงินเพื่อให้มาร์กเนี่ยไปฟ้องกระทรวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แต่ก็มีบางคนที่เห็นอีกมุมค่ะ บอกว่าการช่วยชีวิตสัตว์ของมาร์กเนี่ยจริงๆอาจจะผิดวิธีเหมือนกันนะ เพราะว่าไปช่วยมันออกมาจากป่า สัญชาตญาณสัตว์ป่ามันหายไปคราวนี้พอไปปล่อยป่ามันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องกลับมาอยู่กับคนแบบนี้เสี่ยงกับมันหรือเปล่า อันตรายกับมันหรือเปล่าไปฝืนธรรมชาติหรือเปล่า แต่ใดๆก็วงเล็บไปว่าทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันหมดคือ ไม่ควรจะไปฆ่ามัน ไม่ควรจะถึงขั้นการุญยฆาต ทีนี้ประเด็นของพีนัทเรื่องนี้มันกลายไปเป็นลุกลามประเด็นทางการเมือง เพราะผู้คนรู้สึกว่า นี่รัฐบาลอะไรเนี่ยทำไมถึงให้เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาในบ้านได้ แล้วก็อยู่ๆก็มาเอาสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็เอาไปฆ่าตาย รัฐบาลทำไมไม่ไปกวดขันกับคนที่ลักลอบค้าสัตว์อ่ะ บางบ้านที่แบบแอบเลี้ยงเสือเลี้ยงสิงโตทำไมไม่ไปจับแบบนั้น หรือไปจับคนที่ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย โอ้โห มันบานปลายไปแบบนั้น โดนัลด์ทรัมป์ก็โพสต์ในทันทีค่ะ ผมสนับสนุนพีนัท ผมเห็นใจเจ้าพีนัท อีลอน มัสก์ก็โพสต์ ลูกชายของคุณโดนัลด์ทรัมป์บารอนเนี่ยเขาชอบเจ้าพีนัทมากเลยนะ เป็นแฟนคลับของเจ้าพีนัท มันก็เลยเป็นกระแสทันทีเลยค่ะว่า ถ้าคุณเห็นใจเจ้าพีนัท คุณสงสารเจ้ากระรอกตัวเนี้ย คุณจะต้องอยู่ฝั่งของ โดนัลด์ทรัมป์หรือว่าพรรคริพับลิกันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกคุณ ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะว่ามันไปไกลขนาดนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเลือกตั้ง ทีนี้โลกออนไลน์ยังตามหาอยู่ เอาแล้วใครเป็นคนร้องเรียนที่เจ้าหน้าที่บอกใช่ไหมคะ ได้รับการร้องเรียนมาหลายครั้ง เชื่อไหมเขาหาจนเจอ เหมือนการล่าแม่มดจริงๆ นักร้องเรียนสาวแต่ไม่มีอักษรย่อนะคะหาชื่อเต็มมาได้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโมนิก้า บ้านโมนิก้าอยู่ไหนเหรอถึงเดือดร้อน อยู่เท็กซัส ห่างจากนิวยอร์กเท่าไหร่ 2,000 กว่ากิโลเมตร คนละฟากคนละฝั่งเลย แล้วที่ไปหาเจอก็เพราะว่าโมนิก้าเนี่ยเขาโพสต์เลยค่ะ เขาบอกว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียน เจ้าพีนัทเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปยังทางการ ณ ตอนนี้โมนิก้าโดนบุกทุกช่องทางนะคะ โลกออนไลน์ โลกโซเชียล และที่บ้านของเธอที่ทำงานของเธอ โมนิก้าตอนนี้ต้องล่องหนแล้วก็หายตัวอย่างเดียวค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศที่มีการใช้การขี่จักรยานมากที่สุดในโลกเนี่ยญี่ปุ่นติด top 3 นะคะ ติด top 3 เลยค่ะ เพราะว่าอันดับที่ 1 ก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ 2 คือเดนมาร์ก และอันดับที่ 3 ก็คือญี่ปุ่นค่ะ เราจะชินตานะคะ ไปไหนมาไหนเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นคนขี่จักรยาน คุณแม่บ้านจะขี่จักรยานกันเป็นประจำ ซึ่งแน่นอนผลพวงที่ตามมาก็คืออุบัติเหตุการจราจรบนท้องถนนเนี่ยมันก็ลดลงนะคะ แต่ปรากฏพอไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยอุบัติเหตุจักรยานเพิ่มขึ้น น่าตกใจเลย ปีที่แล้วนะ 72,000 ครั้ง เท่ากับ 20% ของอุบัติเหตุรวมบนท้องถนนเนี่ย 20% เป็นอุบัติเหตุของจักรยานค่ะ และปีนี้เนี่ยมีคนเล่นมือถือ แล้วประสบอุบัติเหตุจักรยานจนเสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บสาหัส 17 รายโอ้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วเหมือนกันนะคะรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจเพราะว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่อันตรายแล้วก็เริ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นล่าสุดญี่ปุ่นเพิ่งจะออกกฎหมายมาใหม่เลยค่ะ บังคับใช้วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กฎหมายใหม่ของเขาข้อแรก ห้ามใช้มือถือในขณะขี่จักรยาน ไม่ใช่ขี่ไปแล้วกดเล่นไป จำคุก 6 เดือน หรือปรับ 100,000 เยน 100,000 เยนเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 22,000 บาทประมาณนี้ ข้อที่ 2 ห้ามเมาแล้วขี่ คือจะมา เมาไม่ขับใช่ไหมดื่มมากึ่มๆ แล้วปั่นจักรยานกลับไม่ได้เด็ดขาดนะคะ จำคุก 3 เดือน ปรับไม่เกิน 500,000 เยน เอาแล้วอันนี้แสนกว่าบาทแล้วค่ะ ถ้าคุณเมาแล้วขี่จักรยาน และข้อที่ 3 ถ้ามันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้จำคุก 1 ปี หรือปรับ 300,000 เยนก็ประมาณ 60,000 บาทได้ จริงๆจะเห็นได้ว่าหลังโควิดเนี่ยจักรยานกลับมาบูมมากเลยนะคะ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยไม่อยากจะไปใช้พวกขนส่งสาธารณะ อันตรายอ่ะกลัวจะติดโควิด ไปขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วเดี๋ยวหายใจรถกันขึ้นมาเนี่ยแล้วจะติดโควิดได้ จักรยานก็เลยบูมค่ะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย เราจะเห็นประจำนะคะ บางคนใส่ชุดออฟฟิศเลยอ่ะมีแบบเน็กไทใส่สูทขี่จักรยานไปทำงาน หรือจะเป็นคุณแม่บ้าน ปั่นจักรยานแล้วก็ไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไปจ่ายตลาด บางคนก็ปั่นจักรยานไปส่งลูกไปโรงเรียน เป็นภาพชินตาแล้วล่ะค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือมันสะดวกค่ะ สะดวกคล่องตัวอยากจะไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้แค่ขึ้นจักรยานปั่นไป ประหยัดด้วยนะคะ และที่สำคัญถึงเร็วกว่าอีก บางทีอาจจะต้องไม่ต้องเสียเวลาการเดินลงไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ กว่าจะไปถึงกว่าจะไปขึ้น และญี่ปุ่นอากาศดีวิวทิวทัศน์ก็สวยชมธรรมชาติไปในเมือง และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสำนึกตลอดเวลาว่านี่คือความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเขาต้องช่วยกัน ส่วนผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็คือ อายุยืนค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุเลยนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกายตลอดเวลา ทีนี้เรื่องนี้เอามาฝากเพราะว่า คนไทยช่วงนี้ทยอยกันไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว สมมุติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วเราไปญี่ปุ่นเราอยากจะปั่นจักรยานน่ะมีนะคะเขาให้เช่าปั่นชมความสวยงามของเมืองบ้าง หรือว่าอาจจะปั่นไปไหนมาไหนเพื่อความสะดวกสบาย มีกฎระเบียบหลายข้อฟังกันไว้ให้ดีๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือต้องขับขี่ในเลนจักรยานเท่านั้น ห้ามสวนเลนนะคะ ไม่ใช่นึกว่าแบบบ้านเราเนาะอยากจะสวนตรงไหนก็สวนได้ ไม่ได้ แล้วไปด้วยกันเป็นแฟนกันน่ะ จะขี่แบบคู่กันเธอเป็นยังไงไม่ได้ คุณจะมาขี่คู่กันประกบกันไม่ได้ อันตรายเขาห้ามค่ะ ฝนตกไม่เป็นปัญหาเนาะขี่มือนึงกางร่มมือนึงไม่ได้นะคะ ญี่ปุ่นไม่อนุญาตคุณต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ขี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปซื้อเสื้อกันฝนเอาไว้ก่อนได้เลย และอันนี้ก็เพิ่งรู้ค่ะ ที่เขาบอกว่าห้ามใช้มือถือ ขี่จักรยานที่ญี่ปุ่นห้ามใส่หูฟังนะคะ จะมาใส่เฮดโฟนฟังเพลงเพลินๆแล้วขี่จักรยานไม่ได้เขาถือว่าอันตรายค่ะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณวอกแวกไปมัวแต่ฟังเพลงหรือมัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หมวกกันน็อกต้องใส่ พอถึงกลางคืนต้องเปิดไฟ แล้วก็ใช้กระดิ่งในการส่งสัญญาณถ้าหากว่ามีใครจะข้ามถนนหรืออะไรก็ตาม และห้ามเอาจักรยานไปขึ้นบนรถไฟนะคะ บางคนเอ้าถึงตรงนี้แล้วขี้เกียจเดิน งั้นเดี๋ยวเอาจูงจักรยานไปขึ้นรถไฟแล้วกัน ไม่ได้ ยกเว้นแต่คุณพับแล้ว แล้วก็ใส่กระเป๋านะคะ และที่สำคัญเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องจอดในจุดที่เขาให้จอดจักรยานเท่านั้น กฎระเบียบเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องรู้ไว้นะคะ ถ้าเราไปท่องเที่ยวที่เมืองเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจเลย ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะโดนค่าปรับกันได้ง่ายๆ เที่ยวหมดสนุกแน่ๆค่ะ และทั้งหมดนี้คือ วันเวิลด์ กับนิปปอนนวนันท์นะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ทุกวันศุกร์ทุ่ม 15 นาทีติดตามได้ทาง Facebook ข่าวช่องวัน และ YouTube ข่าวช่องวันสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ